สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันในกิจกรรมหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งจะอยู่ในหน้า ห้าสิบ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หก เล่ม สอง ในบทที่ เจ็ด เรื่องรูปหลายเหลี่ยมกันนะคะ กิจกรรมนี้จะวัดขนาดของมุมภายในแล้วหาผลบวกของขนาดของมุมภายในแต่ละรูปนะคะ ซึ่งต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมในการวัดขนาดของมุมนั่นเองมาเดี๋ยวข้อนี้เรามาดูทีละข้อเนาะ เดี๋ยวทุกคนเตรียมไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมแล้วลองมาวัดดูแล้วดูว่าจะได้คำตอบเท่ากันหรือเปล่านะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมลงรถนะคะอ่ะเราก็วัดขนาดของมุมภายในทั้งสี่มุมพบว่า ทุกมุมมีขนาด เก้าสิบ องศาหรือว่าเป็นมุมฉากนั่นเองเนาะ และเมื่อเรานำขนาดมุมทั้งสี่มุมมาบวกกันก็คือจากตรงนี้จะกลายเป็น เก้าสิบ บวก เก้าสิบ บวก เก้าสิบ บวก เก้าสิบ นั่นเองเนาะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ต่อมาเรามาวัดขนาดของมุมภายในรูปสี่เหลี่ยม พี วาย เอ แอล กันนะคะทุกคน ใช้เครื่องวงกลมวัดและ มุมนี้เราได้ เจ็ดสิบ องศา ต่อมามุมนี้เราได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา มุม A เราได้ เจ็ดสิบ องศา และมุม L เราได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา นำมุมทั้งสี่มุมมาบวกกันเนาะ ก็จะได้ เจ็ดสิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ บวก เจ็ดสิบ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยสิบ ได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา และต่อมามุม หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้นเราใช้เครื่องวงกลมวัด จะได้มุมหนึ่งคือ หนึ่งร้อย องศา มุมสองได้ หนึ่งร้อยห้า องศา มุมสามได้ แปดสิบห้า องศา มุมสี่ได้ เจ็ดสิบ องศา แล้วเราก็ นำขนาดของมุมภายในมาบวกกันนะคะ ได้ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยห้า บวก แปดสิบห้า แล้วก็บวก เจ็ดสิบ จะได้ว่ามุมหนึ่งบวกมุมสองบวกมุมสามบวกมุมสี่เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา จากตรงนี้เราจึงสรุปได้ว่า ผลบวกของขนาดของมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง ไม่ว่ารูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนเนาะ ก็มีขนาดของมุมภายในเท่ากับ สามร้อยหกสิบ อ่ะต่อมาเรามาดูรูปด้านล่างนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมเนาะ เราก็ใช้ครึ่งวงกลมวัดเหมือนเดิมนะคะ จากตรงนี้รูปห้าเหลี่ยม P E N T A นะคะ เราใช้ครึ่งวงกลมวัด จะได้มุม A คือ หนึ่งร้อยแปด มุม P ก็หนึ่งร้อยแปด มุม E ก็หนึ่งร้อยแปดองศา มุม N ก็หนึ่งร้อยแปดองศา และมุม T ก็หนึ่งร้อยแปดองศา จากนั้นเราก็นำขนาดของมุมภายในทุกมุมมา บวกกันนะคะ ได้หนึ่งร้อยแปด อาจจะเขียนบวกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะนำมาคูณห้าก็ได้นะคะ ได้ขนาดของมุมภายในเท่ากับห้าร้อยสี่สิบองศา ต่อมารูปห้าเหลี่ยม วงกลมนะคะ มา ใช้ครึ่งวงกลมวัดเหมือนเดิม มุมวอแหวนได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มุมงองูได้ หนึ่งร้อยสิบ มุมกอไก่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มุมมอม้าและมุมลอลิง ได้เก้าสิบองศา หรือว่าเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็นำ ทั้งห้ามุมมาบวกกันเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกเก้าสิบ บวกเก้าสิบ ได้ขนาดของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้ได้ ห้าร้อยสี่สิบ องศา ต่อมามุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม มุมสี่ มุมห้า อ่ะ ใช้ครึ่งวงกลมวัดเหมือนเดิมนะคะ มุมหนึ่งได้หนึ่งร้อยห้า มุมสองได้ หนึ่งร้อยสิบห้า มุมสามได้หนึ่งร้อยยี่สิบ มุมสี่ได้เก้าสิบ มุมห้าได้หนึ่งร้อยสิบ เราก็นำมาบวกกัน หนึ่งร้อยห้า บวกหนึ่งร้อยสิบห้า บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกเก้าสิบ แล้วก็บวกหนึ่งร้อยสิบ ได้ขนาดของมุมภายในเท่ากับห้าร้อยสี่สิบ จะเห็นว่า ผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมแต่ละรูป เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมรูปแบบไหนนะคะ เขามีขนาดของมุมภายในเนี่ยคือห้าร้อยสี่สิบนั่นเอง จากกิจกรรมหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม เราพบว่าวิธีการหาผลบวกก็คือเราใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมวัดขนาดของมุมทุกมุมแล้วนำมาบวกกันนั่นเอง หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ